สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับใครกดติดตามขอให้เฮงเฮงรวยๆครับ วันนี้พบกับวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโม และเป็นเหรียญที่หาค่อนข้างยาก เพราะเป็นเหรียญเนื้อเงินที่จัดสร้างเพียง 101 เหรียญครับ กับรุ่นประวัติศาสตร์เป็นเหรียญรูปไข่พิมพ์ครึ่งองค์นะครับ รุ่นนี้จะสร้างโดยเกมพัทยานะครับ รุ่นเนี้ยเป็นกล่องพิเศษเลยนะครับ รุ่นนี้นี่ถ้าเป็นเนื้อเงินอยู่ในกล่องกำมะหยี่อย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็มีตัดชิดอีกประมาณ 50 องค์นะครับ มีเนื้อเงินแค่ 101 เหรียญที่เป็นเหรียญหล่ออย่างเงี้ยแค่ 101 เหรียญนะครับ นี่ครับ 101 เหรียญเท่านั้นนะครับนี่โอ้โหนี่คือเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินลงยาหลังผมได้หมายเลข 4 นี่ต่ององูชัดเจนกับรุ่นประวัติศาสตร์ หลังยันบรรตูพระพัฒน์ครับรุ่นนี้จะสร้างปี 2564 นะรุ่นนี้สร้างแค่ 101 เหรียญนะครับ 101 เหรียญเท่านั้นนะโอ้โหเหรียญที่ 4 อยู่ที่ผมครับเอาแล้วไงนี่ครับรุ่นนี้ก็ปลุกเสกดีโดยหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านและครอบครัวนะครับ ประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ สวัสดีครับ